โอเคครับคลิปในวันนี้นะก็จะเกี่ยวกับ Battle Pass ในรายสัปดาห์ที่ 6 แล้วใช่ไหมคุณเจมส์ ครับก็เป็น Battle Pass ที่ สัปดาห์ที่ 6 แล้วนะก็ก่อนที่ดูคลิปนี้กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะเราจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราอีกด้วยครับส่วน Discord นะครับสามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปเลยหรือที่บันทึกช่องก็ได้เช่นกันครับผม โอเคครับงั้นไปดูเนื้อหาวันนี้กันเลยดีกว่าโอเคครับก็มาสู่ quest ที่ 1 แล้วนะครับนั่นคือการชนะด้วยตัวละครที่เป็นสมาชิกของคลับหนังสือนะครับหรือว่า book club นั่นเองนะครับก็มีด้วยกัน3ตัวเท่านั้นนะครับ ไม่น่ามีมากกว่านั้นแล้วนะครับตัวแรกก็คือส่วนของ
อืม
Scarlet นะครับเป็น น่าจะประธานชมรมนะครับผมจำไม่ผิด คนชอบอ่านหนังสือ นะครับ
จริงเหรอ
ต่อไปครับว่าจะเป็นส่วนของ เฟด ก็เป็นสมาชิกของชมรมนะครับผมคนชอบอ่านหนังสือนะครับ
อืม
และตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นหญิงสาวร่างเล็ก โอนิก
เฮ้ย
ก็โอนิกจริงๆเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกนะครับผม
อืม
โอเคก็มีประมาณนี้3ตัวเดี๋ยวทวนให้อีกรอบหนึ่งนะตัวแรกคือ Scarlet ตัวที่2คือเฟด แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับนั่นคือโอนิกซ์ มี3ตัวนี้นะครับโอเคครับไปต่อที่ quest ต่อไปโอเคครับมาถึง quest ที่2แล้วนั่นคือการ KO ศัตรูด้วยดาบนั่นเองครับก็ยังไงก็ได้เลยขอแค่ใช้ดาบในการ KO ศัตรูนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ quest นี้นะไปต่อที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคครับมาถึง quest ต่อไปแล้วนั่นคือการทำ damage ด้วยท่าหนักของ cannon หรือปืนใหญ่นะครับ ท่าหนักบนพื้นกับกลางอากาศท่าแรกคือ N6 ไม่ใช่นี่ N6 นะครับก็คือท่าหนักธรรมดาเลย โอเคครับไปต่อที่ท่าต่อไปคือ Side 6ก็คือท่าหนักบนทิศทางครับ โอเคเนาะต่อไปด้วยท่าสุดท้ายของบนพื้นก็คือ Down 6ก็คือท่าหนักบวกล่างครับ โอเคไปต่อที่ท่าหนักกลางอากาศท่าแรกคือ Recovery ครับ ก็คือท่าหนักกลางอากาศเฉยๆเลยครับ โอเคต่อไปก็คือ Ground Pound ครับหรือว่าท่าหนักกลางอากาศบวกล่างนั่นเองครับ โอเคครับไปต่อที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่าครับโอเคครับมาถึง quest ต่อไปแล้วนั่นคือการทำ damage ด้วยท่าเบาของดาบใหญ่นะก็ยังไงก็ได้เลยนะครับขอแค่เป็น damage ท่าเบาของ ดาบใหญ่เนาะก็ อาวุธนะครับมีท่าเบาแบ่งบนพื้นกับกลางอากาศเนาะท่าแรกคือ N Light ครับก็คือท่าเบาธรรมดาเลยครับ ต่อไปก็คือ Side Light ครับคือท่าเบาบวกทิศทางนั่นเองเนาะ โอเคครับต่อไปคือท่าสุดท้ายของบนพื้นแล้วนั่นคือ Down Light ครับ ก็คือท่า เบาธรรมดาครับบวกล่างเลยนะ โอเคครับต่อไปคือท่าเบากลางอากาศท่าแรกคือ N Air นะครับก็คือท่าเบากลางอากาศเฉยๆเลยครับ โอเคครับต่อไปคือ Side Air คือท่าเบากลางอากาศบวกทิศทางนั่นเองครับ โอเคครับแล้วก็ท่าสุดท้ายก็คือ down air ก็คือท่าเบากลางอากาศบวกล่างนั่นเองครับ โอเคครับไปดูต่อที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่าครับโอเคครับมาถึง quest ต่อไปเนาะนั่นคือการชนะด้วย Random Legend นะครับก็เป็นการหยิบตัวนี้ครับ
อืม
Random นะไปชนะในโหมดอะไรก็ได้ใช่ไหมครับที่เป็น จับคู่ออนไลน์ที่ไม่ใช่ห้องสร้างเองอะแล้วก็โบเดอร์วิกด้วยก็สามารถได้ quest นี้แหละแค่นี้เลยนะครับแค่กดตัว
อืม
Random นี้ไปเนาะแล้วก็ชนะโอเคครับไปต่อที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคครับมาถึง quest ต่อไปเนาะในการชนะแมตช์ภายในใต้เวลา150วินาทีนะก็เวลาก็จะถ้าเกิดเป็นโหมดทั่วไปเนี่ยมันจะประมาณสัก เหลือ5นาทีครึ่งเนาะ
แต่ละ
ใช่ไหมมันจะมีเวลา8นาทีก็ถ้าสมมติ
อืม
เวลาผ่านไปยังไม่ถึง5นาทีครึ่งเนี่ยก็จะสามารถทำ quest นี้ได้นะอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆว่า มันเป็นประมาณไหนนะ
อืม
โอเคก็ประมาณนี้คุณเจนชนะภายใน27วิก็จะสามารถได้รับนี้ได้นะครับ แต่นี่คือเป็นเหตุการณ์สมมุตินะไม่ใช่ของจริง นะครับเพราะ
อืม
เกมเร็วนะเกมเร็วได้ก็ได้ quest แน่นอนนะทำไม่ได้หมดเดียวคือ free for all เพราะมันบังคับ3นาทีนะครับผม โอเคครับไปดูต่อที่ quest ต่อไปโอเคครับก็มาถึง quest หนึ่ง quest ที่น่าเบื่อที่สุดในการพูด
อืม
เพราะมันพูดยาวนะนั่นคือการ KO ศัตรูด้วย Active Input Version of Attack นะครับก็คือการโจมตีเนี่ยจะมีตัวบางตัวที่มันพิเศษใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่
ที่สามารถทำรูปแบบอื่นนะแล้วสามารถ KO รูปแบบอื่นแล้วเป็นอีกท่าหนึ่งได้คือแบบมาอีกลักษณะหนึ่งนะมีด้วยกัน7ตัวนะมันดูที่ตัวแรกก็คือโลกิ ก็เป็นท่าแรกคือ N6 นะของเคียว นะครับก็คือถ้าเกิดเอากดขึ้นบนนะครับกด N6 แล้วกดขึ้นบนเนี่ย เอาสิครับ เอา
อ๋อ
นะครับกดขึ้นบนจะเป็นการงัดขึ้นแบบเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่กด
อืม
ขึ้นเนี่ย
อืม
ไม่ใช่สิ ถ้าไม่กดขึ้นจะเป็นการจับมากระแทกพื้นนะแต่อันนี้เลื่อนเริ่มน้อยแล้วมันเลยกระแทกสูงนะครับ โอเคคาต้าของคุณเจมส์นะก็คือท่า side six เนาะ ก็จะมีการที่สามารถดึงงูออกมาได้แบบนี้นะ ซึ่ง ไอ้ท่าเนี้ยมันจะใช้ในส่วนของล่างนะคือล่างข้างล่างเนี่ยกดล่างเพื่อควบคุมนะ
อืม
ก็สามารถทำให้งูออกมาฉกล่างได้หรือว่าฉกบนได้ขึ้นอยู่กับว่าเรากดล่างหรือไม่กดใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่
โอเคครับตัวต่อไปนะก็คือเพสลานะครับในส่วนของกันเล็ตเนาะก็เพสลาเนี่ยสามารถต่อยได้แล้วมันจะพุ่งมาแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่า ความจริงเราสามารถต่อยงัดขึ้นได้นะก็คือต่อยท่านี้ นี่แบบนี้นะ ก็จะเป็นตัวอีกตัวนึงที่มีactive เป็นแบบนี้นะโอเคครับนั้นไปต่อที่คู่ต่อไปโอเคครับก็มาถึงตัวต่อไปแล้วนั่นคือโวโคบเนาะก็จะเป็นในส่วนของ
อืม
side six ของเคียวก็จะเป็นการที่ตีแบบนี้เนาะ แต่เราสามารถกดที่ทาง ตรงกันข้ามนะมันจะเป็นการตี ไม่เชิงตรงกันข้ามถ้าเกิดเราปล่อยแบบปกติเนี่ยก็คือแบบ side six แล้วเรากด ทิศทางเดียวกันค้างไว้นะเราก็จะตีแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ทิศทางอะไรเลยนะ คือแบบเรากดปุ๊บเราก็ปล่อยมันก็จะตีทิศอื่นให้นะครับหรือว่าเราใส่ปุ่มอื่นก็ตามมันก็จะไปตี อีกด้านหนึ่งประมาณนี้ โอเคไปดูต่อที่ตัวต่อไปนั่นก็คือโมเด็กเนาะก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ท่านะนั่นคือ down sig ของกันเลนแล้วก็ down sig ของเคียวมาเริ่มที่ down sig ของกันเลนเนาะก็จะเป็นการจับแล้วโยนขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดใส่ทิศทางเข้าไปก็คือทางเดียวกับที่หันไปนะก็จะเป็นการโยนศัตรูนะไปที่ข้างล่างใช่ไหม นะครับผมโอเคต่อไปก็คือในส่วนของเคียวของโมเด็ก
อืม
โมเด็กเนี่ยก็ จะเป็นการเกี่ยวเนาะแต่ถ้าเกิดใส่ทิศทางเข้าไปจะเป็นไงฮะ จะเป็นการดึงออกมาข้างหลังนะ ใช่ไหมครับคุณเจมส์
ใช่แล้ว
ก็ประมาณนี้ไปต่อที่ตัวต่อไปนะครับ เทก้านะครับก็จะเป็นตัวที่ทำได้ทั้งรองเท้าและกันเล็ตเนาะรองเท้าเนี่ยจะเป็นส่วนของ down sig นะ เมื่อกดแบบปกตินะ จะเป็นการเกี่ยวศัตรูนะแล้วก็โยนไปอีกด้านหนึ่งนะเดี๋ยวทำไปดูกัน อันนี้กดผิด คุณคิดว่าคุณจะรอดไหมคุณเจมส์
รอดอยู่แล้ว
ครับก็จะเป็นการโยนแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดคุณใส่ล่างครับมันจะเป็นการ spinning แล้วก็กระแทกพื้นนั่นเองครับต่อไปก็จะเป็นส่วนของกันเล็ตนะกันเล็ตเนี่ยก็จะมีส่วนของท่าด้านข้างครับนั่นคือ side sig เนาะ ก็จะเป็นการโยนแบบนี้ครับ ถ้าเกิดใส่ทิศทางเนี่ยทิศทางที่เป็นทิศทางเดียวกับที่เราหันไปเนี่ยมันจะเป็นการโยน ครับไปข้างหน้าแต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่เนี่ยจะโยนมาข้างหลังนะครับผม ประมาณนี้นะครับโอเคครับไปต่อที่ตัวต่อไปโอเคครับตัวต่อไปก็จะเป็นเฟดเนาะก็เฟดเนี่ยจะมีส่วนของ off กับ off สองอันนะก็คือ side sig กับ down sig นะก็มาเริ่มจาก side sig นะ side sig เนี่ยโดยปกติแล้วจะเป็นการพุ่งไปแล้วก็ถีบอันนี้ แต่สามารถทำได้อีกแบบหนึ่งคือกด down นะกดล่างคือ side sig ก่อนแล้วก็ล่างนะครับมันจะเป็นการเตะเฉียงลงนะ ต่อไปครับนั่นคือส่วนของท่าผูกโบหรือ down sig นะก็จะเป็นการพันแล้วยิงขึ้นนะครับแต่ว่าสามารถใส่ทิศทางเข้าไปเพื่อให้ยิงไปข้างหน้าได้นะครับ โอเค
อืม
ไปต่อที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ตัวต่อไปน่าจะเป็นส่วนของมาโกะนะครับก็จะเป็นในส่วนของท่า N6 เนาะก็คือท่างับนะท่างับนี้
ครับ
นะครับซึ่งถ้าคุณเนี่ยใส่ท่า ใส่เขาเรียกอะไรนะถอยหลังก็คือสมมุติคุณหันหน้าไปซ้ายแล้วคุณกดขวามันก็จะเป็นการโยนไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่คุณไม่ได้หันที่แรกฮะ นี่เห็นไหม
ไม่มีครับ
นะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวทั้ง7นะก็ สามารถเปลี่ยนซิกได้ตามที่อธิบายไปนะครับผมโอเคครับไปสู่ช่วง สรุปประจำสัปดาห์กันดีกว่าครับผม โอเคครับก็มาสู่ช่วงสรุปประจำสัปดาห์กันแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงที่เราจะสรุปให้ฟังนะว่า quest สัปดาห์นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะก็มาดูที่คนที่1เนาะนั่นคือการ ชนะด้วยตัวละครครับที่เป็นสมาชิกของ อะไรนะ Book Club อ่ะ
อืม
ซึ่งชื่อเต็มของมันก็คือวาฮาเลียนเลดี้บุ๊คคลับนะครับคุณเจมโอนิกเป็นผู้หญิงนะครับ
อืม
ต่อไปครับใน quest ที่2เนาะนั่นคือการ KO ศัตรูนะครับด้วย ดาบครับต่อไปครับใน quest ที่3เนาะนั่นคือการทำ damage ด้วยท่าหนักของปืนใหญ่หรือ cannon ต่อไปครับใน quest ที่4นั่นคือการทำ damage ด้วยท่าเบาของเกซอนนะครับหรือว่าดาบใหญ่เนาะ ต่อไปครับใน quest ที่5นั่นคือการชนะด้วยตัวละครแบบสุ่มนะก็คือการกด random ไปชนะนั่นเองแหละต่อไปครับใน quest ที่6นั่นคือการชนะแมตช์ภายใน150วินาทีนะประมาณ2นาทีครึ่ง นะครับผม
อืม
ในโหมดออนไลน์เนาะโอเคแล้วก็ quest สุดท้ายนะนั่นคือการ KO ศัตรูด้วยActive Input Version of Attack นะก็คือแบบการโจมตีรูปแบบพิเศษนั่นเองนะครับผม โอเคครับไปสู่ช่วง MVP ประจำสัปดาห์ MVP ประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ด้วยกัน 2 ตัวบวก1ตัวแล้วกันนะพูดแบบนี้ เพราะเป็นตัวหลัก2ตัวแล้วก็เป็นตัวที่มาจาก
อืม
quest อีกตัวหนึ่งนะ มันเริ่มจากตัวแรกนะก็จะเป็นส่วนของซีด้าที่สามารถทำในส่วนของ gauntlet ได้ไม่ใช่ gauntlet พูดผิด cannon ได้นะแล้วก็ทำในส่วนของ ดาบได้นะครับต่อไปก็คือจียุนที่สามารถทำในส่วนของ ดาบได้แล้วก็เกียร์ซอสด้านเองครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นแขกรับเชิญ มี quest พอดีนั่นก็คือในส่วนของโอนิกที่สามารถทำในส่วนของ cannon ได้และทำในส่วนของLady Book Club ได้นะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ยืดยาวพอสมควรแล้ว ก็
อืม
ประมาณนี้เลยนะครับก็เกิดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราด้วยนะครับก็ ถ้าเกิดอยากรู้อะไรอยากสอบถามอะไรก็แนะนำมาได้ที่ใต้คลิปนะอ่านอยู่เสมอนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ก็สวัสดีครับ